อาจารย์พูดเป็นความฝันใช่แต่พอในความเป็นจริงเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่ามันจะมีดีมานด์อย่างที่ว่ามันก็ต้องกลับมาที่นายกจริงๆตัวคนที่จะเป็นนายก ต้องเป็นคนตั้งเงื่อนไขอย่างที่อาจารย์ว่าแล้วต้องแข็งพอสมควรที่ฉันจะเอาแบบเนี้ยไม่งั้นมันเดินไม่ได้นะประเทศเดินไม่ได้ทุกคนเห็นประโยชน์ร่วมกันนะว่าต้องทำอย่างนี้ซึ่ง
ถูก
เราเห็นกรณีคุณอนันต์ผมว่าเห็นภาพชัดอันนั้นเห็นชัดเลย มีทีมที่ชัดเจนครับ
คุณกับผมเนี่ยไม่มีอิทธิพลอะไรหรอกเราได้แต่นั่งอ่าน
ครับ
แต่ทุนใหญ่ เขา เป็นคนที่สนับสนุนสส
อืม
สนับสนุนซีกนู้นซีกนี้
อืม ใช่
ซีกในพรรครวมไทยสร้างชาติก็ซีกหนึ่งที่เขาสนับสนุน
ครับ
พูดแค่นี้รู้ตัวยังว่าใคร แล้วก็ไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยสนับสนุนพรรคต่างๆ
เพราะนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจารย์พูดว่าคุณอนุทินไม่กล้าผมว่าไม่ใช่ไม่กล้ากับพลเอกประยุทธ์แต่อาจจะไม่กล้ากับคุณ
<laughs> กับเบื้องหลัง
ทำนองนั้นครับ
และคุณคิดว่าเบื้องหลังมีแค่ทุนคนเดียวเหรอผู้กำกับประเทศนี้เนี่ยมันไม่ได้มีทุนไม่ใช่มีนายทุนคนเดียว
ใช่
ที่เราวิเคราะห์มาให้ตายทั้งหมดเนี่ยมันการเมืองในกระดานทั้งสิ้นทักษิณเนี่ยมาอยู่ในกระดานแล้วเราเลยเห็นชัด แต่มันมีนายทุนใหญ่ที่อยู่หลังกระดาน
ครับ อืมอืม
และมันมีผู้มีอำนาจที่อยู่หลังกระดานอีกมันมีผู้กำกับทั้งทุนและมีผู้กำกับทั้ง
อ่าอ่า
อำนาจอื่น